ก่อนจะเริ่มอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ เราไปดูเรื่อง สามเหลี่ยมคล้าย เพราะว่าเรื่องตรีโกณมิติก็จะเกี่ยวกับ สามเหลี่ยมคล้าย แต่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉากที่คล้ายกัน นะครับ คือสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็คือต้องมีมุมเท่ากัน3มุม มุมต่อมุม ในที่นี้สามเหลี่ยม ABC ก็จะเห็นว่าคล้ายกับสามเหลี่ยม XYZ มุม A มีขนาดเท่ากับมุม X มุม B มีขนาดเท่ากับมุม Y มุม C มีขนาดเท่ากับมุม Z ก็จะสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยม ABC คล้ายกันกับสามเหลี่ยม XYZ นะครับ จาก ทฤษฎีสามเหลี่ยมที่คล้ายกันก็จะพบว่าอัตราส่วนของด้านที่สมนัยกัน ย่อมเท่ากัน จากรูปก็จะพบว่า A สมนัยกับ x B สมนัยกับ y C สมนัยกับ z เราจึงได้อัตราส่วนของด้านที่สมนัยกันดังนี้ C ส่วน z A ส่วน x B ส่วน y มีค่าเท่ากัน ซึ่งเรื่องความคล้ายก็จะอยู่ในม.3 เทอม 1 คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ก็ ตรงนี้ก็กล่าวย่อๆคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ ส่วนในเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ ก็ได้กล่าวไปตอนแรกว่า คือเป็น อัตราส่วนของความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่คล้ายกันนะครับ เป็นยังไง ก็ต้องไปดูคำศัพท์เพิ่มเติม เพื่อเข้าใจให้ตรงกันในเรื่องนี้ ก็จะกล่าวถึง sin อัตราส่วน sin cos tan นะครับ พิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉาก A B C นะครับ เราไปพิจารณาที่มุม A มันจะมีด้าน3ด้านก็คือด้าน BC ด้าน AC และด้าน BC ก็จะเห็นว่าด้าน AB เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จากรูป เป็นด้านที่ยาวที่สุด สัญลักษณ์ที่ควรรู้จักนะครับก็คือ ด้านตรงข้ามมุม C คือตรงข้ามกับมุมฉาก ก็ให้เป็นสัญลักษณ์ ตัว C เล็ก มุมจะเขียนด้วยสัญลักษณ์ตัวใหญ่ อักษรตัวใหญ่ ส่วนด้านจะเขียนด้วยอักษรตัวเล็ก ด้านตรงข้ามกับมุม A ก็คือ ต้องเป็น A เล็ก ในทำนองเดียวกันตรงข้ามกับมุม B ก็เป็น B เล็ก พิจารณาที่มุม A นะครับ <coughs> มันจะมีด้าน3ด้านคือ ตรงข้ามมุม ประชิดมุม แล้วก็ตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมก็พิจารณาง่ายๆว่า แขนของด้าน จะต้องไม่ติดกับมุมที่เรากำลังพิจารณา ในที่นี้เราพิจารณาที่มุม A ด้านที่ไม่ติดกับมุม A ก็คือด้าน BC สัญลักษณ์ย่อๆก็คือเขียนแทนด้วยคำว่า ข้ามก็แล้วกัน ข้ามในที่นี้หมายถึงด้านตรงข้ามกับมุม A ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านประชิดมุม A สังเกตง่ายๆจากรูปก็คือ ด้าน AC นั่นเอง เพราะ AC ติดกับ มุม A ด้านประชิดก็ให้ดูที่ แขนของด้านนั้นจะต้องติดกับมุมที่เรากำลังพิจารณา ตรงนี้เป็นด้านประชิดหรือเขียน ย่อๆว่า ชิด ครับ <coughs> ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนั้น ดูได้ พยายามแยกออกไปจากสองด้านนี้ให้ได้ คือจะอยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ในที่นี้คือมุม C คือด้าน C นั่นเอง เขียนแทนด้วย ฉาก สามเหลี่ยม ABC รูปเดิมนะครับ ลองพิจารณาที่มุม B บ้าง เมื่อกี้เราพิจารณาที่มุม A รูปเดิม เพื่อความชัดเจนเขียนแยกรูปออกมาลองพิจารณาที่มุม B เราก็พบว่า ด้าน B จะเป็นด้าน ตรงข้าม เนื่องจากว่าแขนของด้าน ไม่ติดกับมุม B ด้าน A ก็จะเป็นด้าน ประชิด มุม B เนื่องจากว่าแขนของด้าน A ติดกับมุม B ซึ่งเป็นมุมที่เราพิจารณา ประชิดก็เขียนด้วยคำว่า ชิด ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน C ก็ยังคงเป็นด้าน C เดิม เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมรูปเดิม ก่อนที่จะไปพิจารณา อัตราส่วน sin cosine หรือ cos tangent หรือ tan เราก็ต้อง สามารถแยกแยะออกได้ว่าด้านไหน เป็นด้านตรงข้ามมุม เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านประชิด ไม่ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นจะ หันไปทิศทางไหนเราต้องแยกให้ออก แล้วก็การพิจารณาต่อไปจะทำได้ง่ายขึ้น พิจารณามุม A นะครับ ก็จะได้ว่า sin A มีค่าเท่ากับ ความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เราก็จะได้ว่า sin ก็คือ ย่อๆว่าข้าม ฉากนะครับ ข้าม ฉาก จากรูป ข้ามก็คือ A ฉากก็คือ C ก็จะได้ว่า sin A มีค่าเท่ากับ A ส่วน C cosine A หรือ cos A ก็จะมีค่าเท่ากับ อัตราส่วนของความยาวของด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้าน ตรงข้ามมุมฉาก หรือย่อๆว่า ชิด ฉาก จากรูปเราก็จะได้ว่า cos A มีค่าเท่ากับ ชิดคือ B ฉากคือ C cos A ก็คือเป็น B ส่วน C tan A มีค่าเท่ากับ อัตราส่วนของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วย ความยาวของด้านประชิดมุม A หรือย่อๆว่า ข้าม ชิด จากรูปก็จะได้ว่า tan A มีค่าเท่ากับ ข้ามคือ A ชิดคือ B ก็ได้ว่า tan A เท่ากับ A ส่วน B ตามลำดับ ครับทบทวนนะครับ sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด ซึ่งแรกๆอาจจะดูแล้ว งงนะครับแต่ต่อไปใช้บ่อยๆพวกนี้จะไม่ยาก เหมือนสูตรคูณ ใช้บ่อยๆก็จำได้ พิจารณามุม B บ้างนะครับ sin B ข้าม ฉาก ข้ามก็คือ B ฉากก็คือ C cos B ชิด ฉาก ชิดก็คือ A ฉาก C ตามลำดับ tan B ข้าม ชิด ข้ามก็คือ B ชิด A ครับ sin cos tan ข้ามฉาก B ส่วน C ชิดฉาก A ส่วน C ข้ามชิด B ส่วน A ตามลำดับครับ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่าง สามเหลี่ยม ABC รูปหนึ่งมีมุม C เป็นมุมฉากดังรูปนะครับ และ 17 sin B เท่ากับ 8 จงหาค่าของ cos A บวก sin A tan A บวก cos B sin A บวก tan B ตามลำดับนะครับ จากโจทย์กำหนดให้นะครับ 17 sin B เท่ากับ 8 จากตรงนี้เราต้องจัดรูปใหม่ เราก็จะได้ว่า sin B มีค่าเท่ากับ 8 ส่วน 17 ย้าย 17 ไปหารที่เราชอบพูดกัน แต่ตามจริงก็คือนำ1ส่วน 17 คูณเข้าทั้งสองข้างก็เป็นแบบนี้ตามหลักการแก้สมการนะครับ sin B เท่ากับ8ส่วน 17 จากที่รู้เมื่อกี้นี้นะครับ sin ก็คือข้ามฉากกับพิจารณามุม B เราก็จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยม A B C ข้ามก็คือแขนต้องไม่ติดเลยได้เป็นด้าน AC เป็น 8 ฉากก็คือตรงข้ามกับมุมฉาก ในที่นี้คือ 17 sin เท่ากับ8ส่วน 17 ข้ามฉาก ส่วนด้าน BC เราสามารถหาโดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส ด้านที่ยาวที่สุดคือ AB กำลังสองจะมีค่าเท่ากับผลรวมของด้านประกอบมุมฉาก ผลรวมของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก จะได้ว่า AB กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองบวก BC กำลังสองก็จะได้ว่า BC เท่ากับ square root 17กำลังสองลบด้วย8กำลังสองเท่ากับ square root 225 BC เท่ากับ 15 ก็จะได้ด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครบถ้วนนะครับ เมื่อได้ด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครบแล้วนะครับ ก็ไปดูที่คำถามข้อ 1 ถามว่า cos A บวก sin A มีค่าเท่าไหร่ เราก็ดู cos A นะครับ cos ก็คือ ชิดฉาก cos A ชิดก็คือ 8 เพราะแขนติดใช่ไหมครับ ฉากก็คือ เป็นด้านเดิมคือ 17 ชิด 8 ฉาก 17 ครับ ก็เลยได้ว่า cos A เป็น 8 ส่วน 17 sin A ข้าม ฉาก ข้ามก็คือจากรูป 15 ฉากก็คือ 17 ก็ได้ว่า sin A มีค่าเท่ากับ 15 ส่วน 17 เผื่อไม่ทันนะครับ cos A ชิดฉาก ชิดก็คือ 8 ฉากก็คือ 17 sin A ข้าม 15 ฉากก็คือ 17 sin A บวก cos A ก็เลยได้เป็น8ส่วน17 บวก15ส่วน17 ได้เป็น 23ส่วน17 ครับ จบคำถามข้อ 1 ข้อ 2 tan A บวก cos B จากรูปนะครับ tan A tan ก็คือข้าม ชิด ก็เลยได้เป็น 15 ส่วน 8 tan B B อยู่นี่โทษทีครับ cos B B อยู่นี่ cos ก็คือชิด ฉาก ก็เลยได้ cos B เท่ากับ 15 ส่วน 17 15 ส่วน 17 เมื่อได้ tan และ cos มาแล้ว ก็เลยได้ว่า tan B บวก cos B เท่ากับ 15 ส่วน 8 บวกกับ 15 ส่วน 17 ตรงนี้ธรรมดานะครับ บวกลบเศษส่วนได้เป็น 375 ส่วน 130 ทวนใหม่นะครับ ทวนตรงนี้ tan A A อยู่นี่ ข้าม 15 ชิด 8 cos B ชิด ฉากนะครับ จากรูป โอเค ข้อ 3 <coughs> ตามคำถามเป็น sin A บวก tan B นะครับ แต่ตามเฉลยเป็น sin B บวก tan B เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวก แก้คำถามเป็น sin B บวก tan B นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ตกนิดหน่อยพิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ มาดู sin B B sin ก็คือ ข้าม ฉาก ได้เป็น8ส่วน17 tan B ข้าม ชิด ได้เป็น8ส่วน15 sin B บวก tan B จึงมีค่าเท่ากับ8ส่วน17บวก8ส่วน15ได้คำตอบเป็น256ส่วน255สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับสิ่งที่ได้ไป ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ จะกล่าวถึง อัตราส่วนของด้านที่สมนัยกันของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่คล้ายกันนะครับ ที่นำเสนอไปมี3อัตราส่วนสำคัญหลักๆก็คือได้แก่ sin cos tan sin ก็คือข้าม ฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดนะครับ นอกจากนี้เราจะเห็นว่า tan นะครับ tan b จะมีค่าเท่ากับ sin b ส่วนด้วย cos b ลองดูนะครับ sin b b ส่วน c cos b a ส่วน c c ตัด c ตัด ได้เป็น b ส่วน a ก็เลยได้ข้อสรุปอีกข้อหนึ่งว่า sin b ส่วน cos b เท่ากับ tan b นั่นเองครับ